สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีตัวปืนที่เรียกว่าพิเศษสุดๆนะครับก็คือเป็นปืนไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดปี สองห้าหนึ่งแปด แต่ว่าเป็นประเภทลูกซองยาวกระบอกนี้นั่นเองก็จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาดูถึงที่มาที่ไปแล้วก็รายละเอียดแบบละเอียดเลยนะของปืนกระบอกนี้นะครับ เอาปืนออกมาทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัยก่อน จับถือปืนทุกครั้งนะครับนิ้วนอกของไกทำการ ดูลำกล้องนะครับว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยกระบอกนี้นะ ที่มาที่ไปนะครับของปืนกระบอกนี้เนี่ยมาจากเพื่อนครูนะครับที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะซึ่งท่านเนี่ยมีญาตินะครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยปืนกระบอกนี้มาจากจังหวัดสุโขทัยปีที่จดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือเรียกว่าเป็นทะเบียนนำจดปี สองห้าหนึ่งแปด นั่นเองนะตัวปืนเนี่ยเรียกว่าดิบๆเก่าๆเลย นะ ท่านเจ้าของปืนก็บอกว่าอยากจะไปทำโรมดำนะครับอยากจะไปแต่งให้มันดูสวยแต่ผมบอกว่าอยากจะขอแบบคงสภาพเดิมเนี่ยเอามาเผยแพร่ให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับชมก่อนนะเอาแบบดิบๆเดิมๆเลยนะครับ ความยาวลำกล้องไหนดูซิ นะวัดจากตลับเมตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาต จับจากตลับเมตรนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วนะครับความยาวเนี่ยสามสิบสอง นิ้วนะเรียกว่าเป็นความยาวมาตรฐานนะครับเหมือนกับลูกซองตาเสือนะประเทศเบลเยียมนะครับความยาวเดียวกันเลย นะแบบนี้นะครับ ดูนะตัวลำกล้องนะครับที่โคนของลำกล้องเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเห็นนะครับว่าช่างไทยเนี่ยเราจะนะ ทำเลียนแบบปืนต่างชาติเลยนะครับก็คือเป็นเหลี่ยม มีความแข็งแรงทนทานนะครับมากๆนะ ไม่มีการสลัก ตัวหนังสือหรือว่าอะไรใดๆนะครับบริเวณที่ลำกล้องหรือที่กระโหลกปืนเลยนะครับไม่มีเลยนะตัวกระโหลกเนี่ยทำมาจากเหล็กนะเหล็กกล้านะครับเรียกว่าแข็งแรงมากๆนะการตอกยึดสลักเนี่ยก็คือมันจะถอดไม่ได้นะครับปืนแบบนี้คือเขาเรียกว่าเอาตัวหมุดเนี่ยปักลงไปเลยนะแล้วก็เจียให้เรียบนะครับ ไม่สามารถที่จะแยกชิ้นตรงนี้ได้นะติดตายไปเลยนะครับทีนี้นะครับดูที่แผ่นปิดนะพันท้ายนะครับตรงนี้ข้อมูลเนี่ยบอกว่ามาจากนะครับน่าจะเป็นพวกกระดูกสัตว์นะอาจจะเป็นเขาสัตว์นะครับสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ไม้นะครับตัวนี้ นะเรียกว่าเก่าๆเลยนะครับตัวพันท้ายก็เหลาเอง นะ ดูนะครับอันนี้คือพันท้ายของเขานะแกะเองนะครับเหลาเองเป็นช่างไทยในสมัยก่อนนะครับเลขทะเบียนปืนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเลขทะเบียนปืนนะครับ นำจดปีสองห้าหนึ่งแปด นะ สุดยอดนะครับ นี่เลยพันท้ายดิบๆอย่างเงี้ยแหละนะน่าลองไปยิง ดูว่ามันจะกระแทกกระทันเนี่ยสักขนาดไหน นะจับแล้วชอบมากๆนะครับผมก็บอกว่านั้นเดี๋ยวจะลองนะครับเอาไปยิงดูแต่ว่าก่อนยิงก็คงจะต้องลงน้ำมันนะครับต่างๆนะนี่คือเดิมๆของเขาเลย เป็นสนิมเขียวนะครับ นี่ ระบบกลไกนะครับ ด้านในชอบจริงๆนะยิงเสร็จก็หักออกนะครับ นะดีปอกออกไป ก็เดี๋ยวลองไปลองดูนะฮะโอ้โหแข็ง นะสักครู่นะฮะอึ๊บ อื้อหือ ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ นกสับก็เดิมๆเลย อึ๊บ โอ้โหนี่ผมมือเดียวไม่ไหวนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะแน่นมากๆ แข็งมากๆนะครับอึ๊บ อื้อหือ ง้างไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้สารภาพว่ามือข้างเดียวเนี่ยง้างไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปบูรณะก็คือไปหยอดน้ำมันนะครับ ไปเช็คระบบดูสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะทำการยิงนะครับปืนกระบอกนี้ นะโชคดีนะครับผมมากๆนะยิ่งเก่ายิ่งขลังยิ่งชอบนะครับ โอเค ก็รอติดตามรับชมนะครับ ช่วงของการยิงเนี่ยอีกสักรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ